มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชแนล PPS Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกม Red Alert Online ครับแมปออยแบบหกคนนะฮะเล่นกันแบบ f f a ครับผมมากันเลยจ้า มากันเลยจ้าเร็วเข้าฉันจะปิดประตูแล้วนี่แหละฉันปิดประตูแล้วโอ้โหมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหไปไม่ถึงไหนเลยโอดโอด

เงินหมดคุณผู้ชมไปยิงมันเลยคนเตีนนะคนเตีนคนเตีนคนเตีนรอปั๊มรอปั๊มตอนนี้รอปั๊มอย่างเดียว Unit Ma. power upgraded. Unit lost. Unit speed upgraded. Cancelled. On hold. Training. Building. Ma. ready. Tools no. of the trade. Running. Yes, sir. Transformer panels in order. Building. Unit ready. Reinforcement ready. Construction complete. ทำไมมันไม่มีตังวะมมคุณผู้ชมผู้ชมเห็นไหมว่าผมไม่มีตังคฮะเพราะอะไรครับใครรู้ช่วยบอกผมทีฮะคุณผู้ชมเห็นหรือเปล่าว่าผมไม่มีตังค

แวบบเข้าไปแล้วไอ้น้องแมบจนหรือว่าแมบเนี้ยบ้าเอ้ยอุ้ยวายขอโทษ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  ทำไมยูนิตคนอื่นเขาเยอะมันเยอะอันจังวะทำไมของกูมันน้อยนิดจังวะฮะไม่เข้าใจนี่ <Unit ready. S 1> ไม่เข้าใจโอ้โห oh. oh. คนวับกูไปหวันซะ <Unit S 1> แล้วหยุดออกคนบินก่อนก็แล้วกันโอ้โหถาเครื่องบินกูปไปหวันซะแล้ว แกป็ปมาก่อนก็แล้วกันบ้านจริงๆเลยลองแบบนี้ดูดิแก็ปป้อมสอยฐานไฟฟ้าคอมมานเดอร์ วางไปเอามา <Construction complete. S 1> วางไปอย่าลุกอย่าลุกเนียนๆไปไอ้บ้าเอ้ยแม่งดันเห็นนี่โ้ mm hmm. นไม้มาดิ ไม่ได้ละ่ะแบบนี้แย่ทำไมผมจนจังครับยูนิตผมน้อยนิดมากเลยนะสำหรับผมอะ่ะเท่านี้เท่านี้นี่ถือว่าน้อยนิดมากเลยฮนะนี่ฐานฐานรถนีแค่อันเดียวเองนะคนบินมาได้ละ qua bay nó lên Unit Oh. Unit ready. Nan nan yuuu ngay. Mai

เจอแมปจนนะแย่มาก <Unit ready. S 1> แมปจนเป็นอะไรที่มันแย่สุดๆเลยนะฐานคนวางไปหานรถมา ปทางนูน้นวางไปไปทั้งแลบมา yep. ป้อมสอยมาอีกสุดยอดไปเลยฮะแมปมันจนอะไรขนาดนี้ฮะเกรียดแมปนี้มากเลยฮะ เกียรแบบเกียดสุดๆไปเลยอ่ะฮะไปอยู่ข้างหน้าได้ไหมฮะโจนแจกแกกโอ้พอพอเทสก่อนได้ไหมมานี่ Unit lost. Building. Unit ready. นั่งลงแก้ไปเลยไปเก็กกะ Unit ready. Unit lost. โอ้ยิงถึงด้วยไว้สุดยอดโอ้ใ <Building. Construction S 1> oh, นไม่มีโลงซื้อถูก Cannot d e p o y e here. Construction complete. Unit ready. จัดลงซื้อถูกตั no ้งนิดขึ้นให้หมดแล้วปมาไหน เอามันขยับออกแล้วมันขยับออกแล้วปิดไฟหน่อยแม่ถ้างั้นถ้างั้นแกปิดไฟหน่อยแม่เพื่อนประหยัดไงฮึประหยัดไง,อไงโอ้มันไปบุกชนะด้วยวะ่ะ มันไปบุกมาชนะด้วยว่ะมันโหดเกินไปละออกมาลูกโอ้เราสามบ้างมาเฝ้าตรงนั้นเลยโหดชะมัดโหดชะมัด เล่นเอาสามบ้างมาเฝ้าเลยก็แย่เลยเก็บมาลูกสวย Unit Unit ตรงนู้นได้ไหมล่ะ <Unit ready. S 1> มันเอาคนว่าผมไปแล้วอ่ะ ไล่กาดนักหนานี่พอก่อนเราต้องเอาสักทางครับไม่งั้นเงินมันไม่พอครับเอาแค่ทางเดียวพออุ้ยอุ้ยอ้ยโอ้ยเอาหอมานั่งนะเอาหอมานั่งนะคนตีนนะคนตีนนะเอาหอมานั่งนะ Select target. have a Unit ready. I need Or Unit lost. Unit ready. Louis. Unit promoted. Unit lost. Unit lost. Want uhm shade? Unit Replanting. some ready. ไม่ไหววุ้ยไม่ไหววุ้ย ife, ถอยว uh huh. ุ้ยไม่ได้ตรงนั้นเอาไม่ได้ละโอ้โหกล่องเพียบเลยกล่องเพียบเลยแต่ไปเอาไม่ได้ฮะถ้าไปเอาเราโดนแน่ฮะ Hmm. Unit ready. New coordinates processed. New rally point established. Unit, Unit ready. Structure sold. Unit lost. Primary building selected. Unit lost. Unit ready. High bye. Building. Unit ready. Building. Construction complete. Oh, Unit ready. Unit ready. Building. Building. Unit ready. Insufficient report Construction complete. Unit lost. Unit ready. Unit lost. Hmm. Hmm. Unit ready. Unit promoted. Unit lost. Building. Unit ready. Our base under attack. On hold. Unit ready. Construction complete. unit ready unit on. Unit lost. Unit ready. Unit ไม่เนกูนรีบ啊รีบะ,บะมาเนี่ย <it> เรียบร้อยน้องเรียบร้อยน้องไม่ต้องใครมาเอา แกไปอยู่ตรงนั้นกลางสวยมาตรงนี้ขยับขึ้นมานี่มาโอ้ แม่งสองสัญชาติเหมือนกันนี่หว่าลืมไปไอ้บ้าเอ้ยออกไปข้างหลังนี่ไปจะเล่นกูแล้ว Go. Unit ready. Construction complete Construction complete. Alright. Unit lost. Unit ready. Construction complete. Unit ready. Positional data. Building. Unit lost. On hold. Unit, sure. Unit, Unit ready. Construction complete. Alright. <laughs> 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 Hmm. Unit ready. Build prism sensor stable. for terrain flocks. Reinforcements ready. Unit ready. Building. Letting the shifters in. Unit, unit ready. Construction complete. Prism sensor stable. Helping for terrain flocks. Unit ready. Hmm. Howdy. Howdy. Building. Letting the <ship> <small> Unit ready complete unit lost building unit ready construction complete Unit for the own ready unit lost is under attack unit promoted unit promoted lost building unit ready โดนเต็มเต็มสะใจไหมน้องโดนเต็มเต็อืมไม่โดนกูหรอก Unit lost. Construction complete. Unit lost. Unit ready. Building. Readjusting. adjusting base is under attack. Unit lost. Unit ready. This is under attack. Unit lost. Cannot deploy here. Unit ready. Building. Hmm. Unit lost. Reinforcements ready. Unit ready. Howdy. ลืมอีกอะลืมซื้อนิวเคียร์มาคุณผู้ชมลืมซื้อนิวเคลียร์มาฮะเย็าเนาะ โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันอโอ้หมดเลยครูอืมมาเลยครับโอ้มาเลยครับถอยไว คน <มา S 1> ว่าเขาอยู่ไหนวะมาดิทีมาดิทีมาดิมาให้หนู Building Prism Sensors, Unit ready. Sensor state state construction complete. Prism sensor state Our base is under attack. Magnet unit lost. <Kai> <laughs> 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 มาตั้งตรงนี้ป้อมสอยมาหน่อยนะฮะ <Unit ready. S 1> <Construction> มาเลยฮะมาเลยฮะ <Unit lost. S 1> ป้อมสอยมาไอ <Building. S 1> ห,หนูหนูน้อยเซมเปต <ready>. มา มาในเวลาลุกยกันต่อแล้วมึงมานี่มาอืม,อม,มาอีน้องอม,มา เอ้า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 ไอ้น้องโดนไม่ดีโดนไม่ดีโดนไม่ดี Hmm, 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 no, I'm ready. Building. Unit New coordinates processed. Our base is under a unit. Unit lost. Construction complete. Hmm, unit ready. Unit lost. Building. Hmm, matter. Unit ready.

ถอยไปซะถอยไปซะอืมอืมอืมอ๋ออ๋ออะไรวะวายโอ้โหไง Oh my. Construction complete. Cannot deploy here. Unit lost. Cannot deploy here. Unit lost. Unit promoted. Unit lost. Unit promoted. Money. Unit promoted. Why? Unit promoted. Building. Unit ready. Construction complete. Unit ready. my nong. Our base is under attack. <laughs> Unit, lost. Unit lost. Unit ready. Building. Unit lost. Tum <laughs> line <laughs> Insufficient funds. Construction complete. Building. Unit lost. Unit ready. Ying Ma it. <Construction> จนปัญญาดีนะมึงอ่ะเป็นไงอ่ะจนปัญญาแหมจะเล่นนิวเคลียร์กับผมอ่ะคุณผู้ชมตึงๆอยู่ตั้งนานนะมามาต่อกันเลยฮะอย่าเสียเวลาแมปจนในบ,บ้าเอน ไม่นอ้องโดนไปเต็มนะเต็มอ่ะอ้าวออกงี้เลยอนระไม่เอาหนาเพมแมปจนแมปจนจนชิปปุ๋งเลยอนะเฮ้ยอ ตเต็มตเต็มจ้าแหลกจ้าหูไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรจ้าเล่นอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็แหลกอ๋กอ,อไปนั่งตรงั้นก็สวยเนียอเรียบร้อยครับ player defeated unit ready construction complete reinforcement ready construction complete construction complete unit ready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  unit promoted unit promoted ตายเองแล้วว้ายทำอะไร,รอะเพื่อนทำอะไร,รอะเพื่อนเอานิ้วเคลียร์ไปกินอีกสักเม็ดแม่อ้าวไม่มีอะไรแล้วนี่หวาลุยสิแกไปตามล่าไป ไม่มีอะไรแล้วก็ลุยฮะ <Unit ready. S 1> มาฮะ <Unit ready. S 1> ว่าไงเพื่อน <Unit promoted. S 1> ว่ายัางไงครับว่ายัางไงครับยอมซะครับยอมซะดีๆครับยอมซะดีๆครับ <Unit promoted. S 1> ปล่อยจอยแล้วเหรอครับ <Unit S 1> อันนี้แล้วก็อันนั้น เรียบร้อยโอ้ <are>